สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เพลงจะพาไปดูการบริการก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้าทุกคนนะคะว่าทำอะไรกันให้บ้างนะคะ ก็คำถามแรกๆที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะก่อนรับรถเนี่ยว่าเราทำอะไรให้บ้างคำถามนั้นก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วหรือยังทำอะไรให้บ้าง แล้วศูนย์ที่เปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวเพลงจะพาไปดูกันนะคะ ว่าได้มาตรฐานและทำยังไงให้บ้าง เดี๋ยววันนี้เพลงจะพาไปชมกันนะคะ และที่นี่นะคะ PPK เลือกที่จะดูแลลูกค้าจากศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานจากที่นี่เลยนะคะ รถทุกคันคันไหนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้า เราจะนำมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดที่นี่เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าคนไหนที่มีข้อสงสัยนะคะว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หรือเปล่า เรายืนยันได้แล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่จากที่นี่นะคะ ดูแลและบริการอย่างดีนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ความสบายใจนะคะ ลูกค้าจะได้รับรถที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ถึงมือลูกค้าและลูกค้าขับต่อไปยาวๆได้เลยค่ะ ส่วนการบริการนะคะของเราก่อนปล่อยรถก็ตรวจรถนะคะทุกๆ 100 กว่ารายการนะคะ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็สบายใจได้อีกเช่นเคยค่ะ ใครที่สนใจนะคะอยากซื้อรถกับเพลงนะคะ และซื้อรถกับโชว์รูม PPK Car Center สามารถโทรหาเพลงได้ที่เบอร์ 0954566523 หรือติดต่อไปที่เพจของ PPK ได้เลยค่ะ วันนี้เพลงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ